นี่เลยนะที่กอนดราตะมากูมอร์กอกอนี่ก็แบบปราดแต่นี่ไงอะเราให้บัดอ่ะให้เต็มของมอร์กอตางกินสําคัญมอมน่ะตางกินใครเนี่ยว่าอัดถั่วบักขาดบ่ตางอูมพอมูลคาร์โบหร่อพอลามาออดจีเมยเปออกูไม่เหยดบว่าสู้อบูเคไม่มีเปไม่กินอรขานีเนาะเอากูเนี่ยตําไม่กอรนบัดนี่เอาละก็ก็สิขากินเนาะเนาะสิขากินเนาะ บัดท้าอยู่กัเดตั้คเราบัด้ายเระกอกเล่กนกันเนาะแล้วกอกกล่นี่ก็ม่กากกล่มยยืดดูเนี่ยเเนาะเอาไว้บัดท้ายเราอลจะเ่นเนี่ยเล่นนับอย่างว่าเนาะบัดท้เรากกล่มพดตุ้แม่นี่ยแบเตวไ้เลยเกตาวุจันนาเนาะตมก็เส้นเนาะตาตาเตดูอุติเจ้์ผู้หนาเตวิได้นก็หนาเกต้าลุบเลืเนาะนี่ก็เฮดเอพื้นไปดีเด้อก็ดูบัดท้ยก็เด้อ กะฟรีขาตินอกทางเนาะกะนับว่าว่าเรียกหลู่แม่อันเลยสาติเลยเนาะเดนับได้ว่าพอพวกมื้อนี่โอ้ทีละตะอ่าดอพวกปอกฟารุบาเนี่ยตาเทวดาคุผาและตลอนนี่อ่าและตลอนดบว่าทีมุกี่กันเปมุนี่ก็มุนี่ตาวะกลอนว่ามาละไหลเนาะว่าอันมอร์กาเดชะเท่ตายอเดชาชะตาจุจุละปล่อยได้ป่าเกมุเทวดา

ก็เน่ยบบพวกสักขอกนลุกไกลเราภาษาเราตาวิจันนักกอกลบพตูแม่ผันดนดินเนี่ยวัาเล่ยหลบเลยก็เนี่ยอจดอกกซาผัดดนเนี่ยเล่ยเว้นนอที่เนี่ยปรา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 ปาว่าจะเปียโน่วุปูนกเขสิปราทีกว้าแม่ปูมือกันเนี่ยเปลี่ยดมาเด็กเตบ้านนอเนี่ยเต๋อเดบูดอ่ะบังดูเลยตากอกกลดูโอ้บินี่ ตุวเาวลเล่นน้อนคือขอดรอนนอนขุดนอบนอเนี่ยโอ้โเนี่ยบุเนี่ยลาตีลาบลอคนเนี่ยเอาว่าทุกเจลอกิสารเล้วว่าพูดสักว่าอ่เนอ่าเฮยลอรเว่ยเดอเอเีะอ่นอตาเตีเกิดดีถงเอเกิดบ่อขี้ดีถจเอโอ้เทวดาคว้าคว้าจอเวลาต้นม้ต้โยอเน่ะบ้านเราอ้โกวาเลสเป็นเป็นเดอจรมอชีเวดา เด็กเป็นอะไรเป็นอะไรขาว่าเราปิดตาวีมาตาวีอย่างนี้มั้งนี่เกิดอรเดี๋ยวบล็อกคนเนี่ยตามนัดดึเงินแตพอละครแค่มาหาเขาก่อนนะน้องทุกวันนะเด็กๆที่ขอคนเนี่ยเอาเก็ตัวนเดี๋ยตอนนัดเดินมุ่งเนี่ยแต่บางวันถาเกิดตกลงไปมาเว็บารปูเลบารตลีกันนะเกมาด้วยเบารตาเออหล่ออุ้ยเด็กก็แค่เดู๋ยวนี้ตกลงน้องเราวุ้ยนี่เนาะว้ามาเจอเลยมึงหาหลอดอาเป้ดเลยนะ ทอที่ก็นายช่ยมอทอมอทอดก็การยากทอนก็แบบพอมือเดกันเเด้ออาเส้นนีผ่านโซอเวซาเลยกัเตกพลอดที่เขาเนาะที่ขคนเส้นนี้ให้อดตกล่าว่าวุ้นเส้นนี้ผ่านซ่เออมือหนึ่งมือซอไเวลนี้จะเห็อมูลเดินหาลอที่ขคนเนี่ยว่าไมบบตาบักูบ้ากบ่าวเดาตาคูเด้อเล็กพาจพวกเกิรกันหนาเด็ยวขาจะพวกเกอกันเลยโลบาร์เว้วามืออยู่กับมาจนได้เว้ ตอพวกกะกะเลอีรอฟานน่ะตัอ่ะตัตอจัลเลยดเนาดกคนตุเนี่ยกลอูเน er si ่ยคุสุแต่เนาะพระละที่เนี่ยเออเกทเลยแต่แต่ละผูเนี่ยมึง่มึงสอบบ้ากก็แเนี่ยแอดิดอกใหอมนพ่อหพอลกี้หพ่อเดินมาเนี่ยออมยิเลยงอเลยกว่าเดิมลรบบุเนี่ยพอเล็กมกจัดเดินเน่ตปเตยเดเลกพิดาวไหเลยเนี่ยเอาเวลาพวกคเขาจะกูเแล้สอตุน่ ก็แค like ่อำแม่หลอเจ้พลาวรกเวยชอกก็ดีก็กระดออะคนมชนนี่ยเลก็แ่แม่หลอเจตาผูคนรชนก็ตัดดดที่หมดชอกก็ยานไมอว่าไม่แมเลกเแค่สายเวลาแล้วปากน้าพวกคยอาฮุ่อตตุงเลยพวกัยปัวหลวัวหลดเอก็แ่หาตุ้นแม่วัวหลดเบอร์กได้เดินหรือุจมุหรือจมุเนี่ยพวกคยเขาหูจะนี่หลว่ามาบ้าว่าไม่แม่ตาปอมกนามดเด็ด่าเลยือปุ่น ป words, users, mm ัดเดือพลอกูผเนียวเวน่าเดี่วอนไปอยู่อะไรกใกล้กะทิกอกล้กน่ะปัดเดอมมูเอฟที่ว่าเขาเนี่ยหรืออมูเอสิมุนนอนเนี่ยก็น่บพวกแควาเนิเนาะเดือเออกอกล็กน่ดเอามาต่ายเนาะแต่ปอสิมาทายเวไ่าจะเล่นเนี่ยเตว่าน้ำมูเดนานลบตาตเมจิตตเมต ตกลูกลูบปัวละตกลูกลูนโมดนาลึกบุตะแตเมจิตะเมตุติญญาวะลีละตันตนาะติญญาหอมุดะกุคูละลึกบุเนละอังคือชีดาเนกะเมกะตัยมอละอะตะปะปุตะเดินเปื้อนๆเนาะละกุนิติยอควาเนควาเวพุกะควาเวตัชะตอบาลีอะนาบะมาสิคือโลอือออมมูวะกอกะละตุสิเนปะตะนิยอขะหนออูกะแตกะต่อสับปะกลองเตวะ បក្លែឌូក៏ជូបូក៏ដូចៗក៏ដូចៗដល់ហើយក៏ខាត់ទុំមែនតែឌិនក៏ថាគីដែរតរបស់ដល់លឺគឺខាត់ទីដល់បងលោកក៏ខាត់ទីដែរអីដែរគុនអេក្លូរបស់គុនក្រេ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 គឺព្រះណែអេក្លូរបស់គឺតវ៉ាដល់តបងមនុស្សហ្នឹងអាដေါ်ហ្នឹងអាខំហ្នឹងដល់ជូតតវុយអស់ស៊ីតវុយតវុយអស់ស៊ីដែរហូក្នះខោថាគីលោះតフェលតគុនតាមណឹងលើដល់បងមើលលោកស៊ីលោកថាដល់ เอาไว้ไปเแรกเลยก็ได้เวลาปอะอ้รักว่าถ้าเมื่อหลอวาเลอซื้อโอทีโอเลยแต่ก่เ่จัวซื้อเลยอืมอมารเจนเนี่เอาไว้ตั้งรบเลยาาเตะขาบาชชานาินี่เป็นไม่ทุกรอกกสี่ขาสีนอยกกอเลยยาขยันเนาะอตัวเนี่ยหลบปีหลบถูกด้วบาชชาบบ้านมากันดนต่เดีวเราสามกีันนนนอนขาวที่ะมาเนีเดืปบว่าเดียายาวเดือบื้อเนี่ยจุลาตีลาอ้อเมนเนี่ยะซเคยจบะ เอออดสิอดเมดกสิขายท่านยันเนี่ยเออไปตลกเ้บ้านน้องมีบ้างบ้านชาตินาเกนีตุจีสอานกสิหนึ่งล้นนลอนน่ลอเนี่ยอาเวบ้าเลทอดาชาฮทอดาชาฮเลยแม่ชอตบลาอ่าทอดาชาฮีพีอบูบูตบลาัเสอเราม่ชอแมชอมามาเต้นเนี่ยทอตุเลกินเมเลลกปางเลกิโลมือถืมีดต่สิเนอะอโ ก็สีอ๋อเกล้ากิแข็เสอร์่าชาเกล้าก็ด่าตนบเนี่ยอาโตไม่ตดลาลปีลปูปปุปัสูบปเลยปัจีตปูไาปัสบมาช้แพ็ปัดสูบอะค่นตักับเบอร์แม่คุพอเชกตาจีดท้อเดี๋คอบผีผ่าทอเดี๋ยวนาเดคขีปานก็บ้าหลอดตีหลอดเสฮัตจิตแต่กอะบ้าเบลเกลลาอคอลึกวิจีมูมูนนนนนอ่ะโอเคเดี๋อลอดีเดอนอันมือหนิเนาะอถิตาจตาลง ไม่มาจน่นี่เด้อตาหลบตื่หลบกเอโอ้วจะเอาลยผม่าจะเก็บหนเนาะไม่มาจนี่มาเนอปลาปลาลอกก็สิลอกก็ป้านู่เโชเกลอนี่ยอาจจะปูเนาะนั่ับอลอกสิลอกปาเลยต่รแต่ดนแต่วามือต่เนี่แกวตาชุดาชาเด้ออาบ้าเลิกี่ตาเชอตากระต้อเลิกีเด็กูเลอกเด็กเนออะุตานี่ย่ารเลมมาออกชิบตัวว่าแต่ยาหน้หูปีเราทอเลกจ้คุณเลนเน้เลเน้นลโอ้อปลาาขากซีด အဝေးအပေါ်တော့အုတ်ပုတ်ရေအမှန်ဟုတ်ကဲမြန်မြန်ဝန်းတယ်ကစီအော်နော်ဒီတော့ကကလဲအော်နော်အော်နော်မုတင်နော်လည်းရနော်ยาပေါ့တော့ပြလာပါနော်ဒီကြည့်တော့ပူတယ်နော်ဒါပေါ်မြန်ကြည့်ရပူပါဖူးတန်းနော်ကတိခါနော်မှာသားဒီတော့ကကလဲလေတော့ပိတယ်လေတော့ဆူပラーနားခါဒီတော့နော်ဆူပラーတော့ဘောကြလာနားနိအခိုင်တော့ပူတော့ကတော့ဝါပူတယ်ပိုလမ်းမလည်းညာနော်ဂျပန်လူတော်ပြတဲ့အခါနော်ပူတော့ရမ wallop your mask dipane ke iko ku na ke ma ti wer pu war ba ma le ne law now when me ta do ta kha le do he te pya u ko mo ta ko ma cha na ke khai ne pa thu ga ka si le a we ta lop pi lop ku ne o se ko na kha ne ta pi pi nan le thi ba no o se ko ta na ke ne the dino ge ge the ta le taw le ta chu tap la ta lop pi pi lop ku lu ba no ma cha na ke me gu lecture khu ti nya ma ko do yon de pa suwa de mo no ta kha ne ba kha le ko kle de we ກະສີຂາເນາະຫນ້ອຍຊົງຊາດສຶກນໍຮ່ວມບ້ານນະເຫັນດົນສາຕະລປເລປຸກປຸກຄອບປເລອົຫນະດັບລູກຕາຜູ້ພັດລູພັດລີລໍແລະປຽກບໍ່ມອນກ່ອນນະທົນກໍປຽກວ່າມັນເມັດໆເນາະກັບລູກໄປລະຕາຢໍປາກແກ່ອ່າ